สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ สิบเอ็ดจุดสิบสาม ครับนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับช่วยกันปลูกต้นไม้ โดย นักเรียนหญิง Y คนปลูกต้นไม้ได้คนละสองต้น และนักเรียนชายสี่คนปลูกต้นไม้ได้คนละสี่ต้นครับ ถ้านักเรียนหญิง อ่าถ้านักเรียนกลุ่มนี้ปลูกต้นไม้รวมกันได้ยี่สิบหกต้นนะครับแล้วกลุ่มนี้มีนักเรียนหญิงกี่คนครับข้อนี้ทำไงครับอ่า แก้สมการนั่นเองนะครับ แก้สมการง่ายๆนะครับอ่าทีนี้จะสร้างสมการครับทำยังไงครับนักเรียนหญิง y คนดูนะครับนักเรียนหญิง y คนนะครับคนละสองต้นนะครับถ้าสมมติว่านักเรียนหญิงสมมตินักเรียนหญิงหนึ่งคนคนละสองต้น นักเรียนหญิงหนึ่งคนนะครับคนละสองต้น จะได้ปลูกต้นไม้ได้กี่ต้นครับสองต้นนั่นเองนะครับอ่าถ้านักเรียนหญิงสองคนนะครับปลูกต้นไม้สองคนละสองต้นจะได้นักจะได้นักเรียนหญิงอาจจะได้นักอาจจะได้ต้นไม้กี่ต้นครับสี่ต้นนั่นหมายความว่าไอ้เครื่องหมายนี้ครับเอาไปทำอะไรกันครับอ่าเอาไปคูณนั่นเองนะครับใช่ไหมครับเอาไปคูณนั่นเองแต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่านักเรียนหญิงครับมีกี่คนนะครับเราจึงติดค่าไว้อยู่นะครับก็คือ y คูณด้วยสองนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับติดค่าไว้ก่อนนะครับเราจะต้องอย่างที่บอกครับเราจะต้องทำไมครับ เราจะต้องแก้สมการนั่นเองนะครับ เราจะต้องแก้สมการนะครับเสร็จแล้วดูนักเรียนชายครับสี่คนปลูกต้นไม้คนคนละสี่ต้นก็คือได้อะไรครับสี่คูณสี่นั่นเองนะครับเท่ากับกี่ต้นครับนักเรียนชายสิบหกต้นนั่นเองนะครับ อ่าสิบหกต้นเสร็จแล้วเขาบอกว่าไงครับสมการนี่ไงถ้ากลุ่มนี้นะครับปลูกรวมกันได้ยี่สิบหกต้นครับ หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเป็นนักเรียนหญิงนะครับ y คูณสองนะครับบวกกับนักเรียนชายครับเท่าไหร่ครับสิบหก ต้นนั่นเองนะครับเท่ากับรวมกันได้กี่ต้นครับยี่สิบหกต้นนั่นเองนะครับอ่าได้สมการออกมาแล้วเห็นไหมครับแก้สมการได้ยังครับได้แล้วตัวนี้จากบวกย้ายไปเป็นลบสิบหกนั่นเองนะครับฝั่งนี้เหลือ y คูณด้วยสองนั่นเองนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบหก ยี่สิบหกลบสิบหกเหลือสิบนั่นเองนะครับตัวนี้คูณสองอยู่ย้ายไปเป็นหารสองนั่นเองนะครับ เหลือ y ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับสิบหารสองได้ห้าตอบครับ หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นคนนั่นเองแสดงว่ามีนักเรียน นักเรียนหญิง y คนแสดงว่ามีนักเรียนหญิงกี่คนครับห้าคนนะครับเป็นคำตอบครับ คราวนี้แก้สมการง่ายๆนะครับไม่ยากครับ